การเลือกน้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดค่ะ แต่ต้องรู้วิธีการสังเกต วันนี้เราจะมาดูกันว่าเคล็ดลับอะไรบ้างที่ช่วยให้คุณได้เลือกน้ำผึ้งแท้ที่ดีและไม่ถูกหลอก ไปหาคำตอบกัน สุภาbeefarm วันนี้พามาเรียนรู้วิธีการเลือกน้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ น้ำผึ้งแท้ไม่เพียงแค่มีรสชาติหอมหวาน แต่ยังมีคุณประโยชน์มากมายสำหรับสุขภาพของเรา มาดูกันว่าการเลือกน้ำผึ้งแท้มีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ดูความหนืดและเนื้อสัมผัสของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้จะมีความหนืดและเนื้อสัมผัสที่เหนียวกว่า ไม่เหมือนน้ำผึ้งที่เจือจางด้วยน้ำเชื่อม ลองหยดน้ำผึ้งลงบนช้อนแล้วค่อยๆเทลง ถ้าน้ำผึ้งไหลต่อเนื่องเป็นสายยาวโดยไม่ขาด นั่นคือน้ำผึ้งแท้ค่ะ ข้อที่สอง สังเกตสีและกลิ่นของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้มักจะมีสีที่เข้มกว่าน้ำผึ้งปลอม ที่มักจะใสและซีดเกินไป และกลิ่นของน้ำผึ้งแท้จะมีกลิ่นหอมหวานเป็นธรรมชาติ ไม่ฉุนเกินไปค่ะ ข้อที่สาม ลองทดสอบด้วยการหยดน้ำผึ้งลงในน้ำ น้ำผึ้งแท้จะไม่ละลายในน้ำทันทีแต่จะจมลงไปที่ก้นแก้ว เป็นก้อนๆ ค่อยๆละลาย แต่ถ้าน้ำผึ้งละลายในน้ำทันที อาจเป็นน้ำผึ้งปลอมค่ะ ข้อที่สี่ ทดสอบด้วยการใช้กระดาษซับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้จะไม่ถูกซึมเข้ากระดาษได้ง่าย เพราะมีความหนืดสูง ลองหยดน้ำผึ้งลงบนกระดาษ ถ้าไม่ซึมเข้าไป นั่นคือน้ำผึ้งแท้ค่ะ สุดท้าย การเลือกซื้อน้ำผึ้งแท้ ควรเลือกจากแหล่งผลิตที่มีความน่าเชื่อถือ เช่นฟาร์มผึ้งหรือผู้ผลิตที่มีมาตรฐานเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำผึ้งที่ได้เป็นน้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วกลับมาพบสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย